สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Top Game Review นะ สังเกตว่า โอ้อื้อหือไม่ <laughs> คิดวันนี้คือคราวนี้วันนี้จะมาอัด จะมาสอนวิธีไปเกาะลอยฟ้านะ เนื่องจากผมประสบปัญหาว่าไปเกาะลอยฟ้าไม่ได้ แล้วก็ไปอ่านทางเซิร์ฟต่างประเทศมานะฮะ เขาก็บอกวิธีไปเกาะลอยฟ้ามา ซึ่งผมหาใน YouTube หาใน thai ไม่ได้เลย อ่า ก่อนอื่นขอเคลียร์กับเอ่อ monster ในคืนพระจันทร์สีแดงก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้เทพระดับหนึ่งแล้วนะฮะ นี่นะฮะ Goldie Night Eight นะฮะ ซึ่งดาบที่แรงพอสมควรนะฮะ ไม่แรงที่สุดในเกมแต่แรงในแรงที่สุดในเอ่อโหมดเริ่มต้นนะฮะ คือยังเป็น Easy Mode นะฮะ Softcore ต้องพูดว่า Softcore แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเตรียมตัวไปฆ่าเอ่อบอส Wall of Fate นะฮะ สังเกตว่าเตรียมยามาเต็มพิกัด แต่ว่าต้องไปเกาะลอยฟ้าก่อนนะ ไม่งั้นพอฆ่า Wall of Fate แล้ว เกาะลอยฟ้ามันจะเปลี่ยนถูกเปลี่ยนไปนะ โอ้เอาดาบฟันง่ายกว่าเยอะนะฮะ mana ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับ เหลืออีก ยี่สิบ นะ ก็คือต้องใช้ mana crystal อีกอันหนึ่ง อะไรอ่ะ Top Hat คืออะไรเอ่ย อ๋อ ไม่มีอะไร หมวกใส่เท่นะฮะ อ่า เดี๋ยวให้พ้นคืนนี้ไปก่อนนะฮะ อาจจะนานนิดนึง ก็คอยดูผมฟัน monster เล่นนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมของที่เอาไปลุยกับบอส Wall of Fate นะฮะ นี่นะฮะ Mini Charge นะฮะ เป็นปืนนะครับ แล้วก็ Meteor Shot ฮะ กระสุน Meteor นะฮะ เตรียมไปเต็มที่ครับ หนึ่งพัน ดอก ที่เห็นมัน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือเผลอกดใช้ไปสองดอกนะฮะ ตอนไปหาไอ้ เกาะลอยฟ้านะฮะ อ่า แล้วคืนพระจันทร์สีแดงนะ ถ้ามันขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเหมืองหรือไม่อยู่ในเหมือง ผมว่ารีบกลับบ้านมานะฮะ ไม่งั้น เอ็น พี ซี ตายแน่นะฮะ เพราะมันจะบุกบ้านนะฮะ มันทำมันเปิดประตูได้นะ monster ในคืนพระจันทร์สีแดง เพราะงั้นก็กลับบ้านซะนะฮะ นั่นไง แล้วมันจะออกไปทำเพื่ออะไรเนี่ย ก็อยู่ข้างนอก เอ็น พี ซี ไม่เข้าใจ เอ็น พี ซี เลยนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังคุยสกายอยู่นะฮะ พี่ปอนอยู่ในสายนะ พี่ปอนพูดหน่อย พี่ปอน พูดหน่อยดิ พี่ปอนฮะ
อะอะไร
พูดหน่อยอยู่ในสายพูดหน่อยออกเลย <laughs> เออ ก็คือเตรียมตัวเล่น
อะไร
Minecraft กันฮะ แล้วก็ แต่ว่าพี่ปอนกำลังมีปัญหากับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะฮะ คือเพื่อนมันจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ก็เลยมีปัญหา ต้องไปช่วยมันเปิดนะฮะ โอ้ เลนของไอ้นี่อย่าทิ้งนะฮะ เราไว้ปั๊มตังค์ได้ ถามว่าปั๊มตังค์ยังไง เลนของไอ้ตัวลูกตานะฮะ เราจะสามารถเอาไปค้าเป็นเอเครื่องเรียกลูกตาได้อย่างที่ผมเคยอัดคลิปไปนะฮะ ก็จะ เรียกลูกตามาแล้วเราก็จะใช้ เราก็จะฆ่ามันแล้วเราก็จะแร่ Demonite นะฮะ ก็มาขายทิ้งได้สำหรับคนที่ รวยแล้วนะฮะคือมีแร่ที่ดีกว่า Demonite แล้วอะฮะ ก็ใช้ก็ไปขายทิ้งเอาตังค์นะสำหรับอัปเกรดอะไรต่างๆได้ เพราะช่วงหลังๆนี่การอัปเกรดมันจะแพงมากนะฮะ สังเกตนะฮะ กว่าจะอัปเกรดได้นี่เสียตังค์ไปเป็นร้อยโกเลย เลนอย่าทิ้งนะฮะ อย่างที่เคยพูดไว้ทุกอย่างสำคัญครับในเกม Terraria ต่อยอดได้หมด อ่า ในคืนพระจันทร์สีแดงนะฮะ จะมี drop พวกนี้ เอาไว้บวก defense นะฮะ แต่ไม่เอาแล้วนะฮะ เรากะเรามีของที่เทพกว่าแล้วนะฮะ ก็จะทำการขายทิ้งนะฮะ อ้าว นี่ไง monster เข้ามาในบ้าน ก็ ใครใครที่ ไม่ ไม่อยากดูผมฟัน monster ก็กดข้ามไปเลยนะฮะ กดข้ามไปถึงตอนที่ เอ่อ ไปเกาะลอยฟ้าเลยนะฮะ กดข้ามไปได้เลย เพราะผมขี้เกียจมานั่งตัดต่อนะฮะ มันก็ไม่นานมาก เนี่ยฮะ คืนพระจันทร์สีแดงสังเกตได้นะฮะ พระจันทร์เป็นสีแดงนะฮะ โอ้ยหมาป่าจะโผล่ไหมเนี่ย อ่ะ ระหว่างก่อนที่เราจะไป ขออธิบายเกี่ยวกับของที่ต้องเตรียมไปในการไปเกาะลอยฟ้านะ สองอย่างครับ เดี๋ยวเคลียร์ เจอหอกหน่อยเป็นไรเล่า นี่เป็นหอกที่ผมไปได้มาจากในนรกนะฮะ เป็นหอกแรนะฮะ เอฟเฟกต์เยี่ยมมากนะครับ นี่ไม่ได้บวกนะ อันนี้คือเปิดกล่องแล้วมันได้ออกมาอย่างนี้เลย เป็นกล่องสีม่วงนะฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่นี่ นี่นะฮะ กล่องสีม่วงนะ Shadow Shade นะฮะ เปิดแล้วมาได้เลยนะฮะ เอฟเฟกต์อย่างนี้เป๊ะไปนะ ไม่มีการบวก ไม่มีการอะไร โอ๊ย เอ้า เผลอใช้อีกแล้ว เหลือกี่ดอกอะเนี่ย เหลืออยู่ โอ้ หายไปแล้วสี่ดอกนะฮะ แล้วก็ฆ่ามอนเก็บตังค์นะฮะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะเช้าสักที เราก็เอาสร้อยพวกนี้ไปขายกับ เอ็น พี ซี นะ ก้อนอื่นเก็บดอกไม้ครับ เอาไว้ทำยานะฮะ กล่องเก็บดอกไม้ เดี๋ยว ทำยานะ ทำยา อ่า แล้วเราก็ไปขายเอาตังค์นะฮะ ก็ไม่ค่อยได้แพงนะฮะ สามสิบเวอร์ อ่า ในคืนพระจันทร์สีแดงนะ พวก เอ็น พี ซี ที่ขายของให้เราจะมีของบางอย่างที่เปลี่ยนไปนะ คือจะขายของที่ไม่ได้ขายตามปกตินะฮะ และของที่ขายตามปกติบางอย่างจะหายไปนะฮะ จะเป็นของที่ดีขึ้นกว่าเดิม สังเกตว่าดาบแรงมากนะ ฟันทีเดียวตาย ฟันทีเดียวอาเบะตาย นานหน่อยนะฮะ กลางคืน ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองไหมนะ ช่วงกลางคืนมันนาน มันนานกว่าช่วงกลางวันเนี่ย อาจจะรู้สึกไปเองก็ได้มั้ง แต่ผมกลางคืนทีไรนะ แม่งรู้สึกว่านานกว่ากลางวันทีไอ้ Top Hat นี่ก็ขายไป ไม่ได้เรื่องนะ มีอะไรอีกที่ขายได้ โอเคไม่มีแล้ว เก็บดอกไม้ไปนะครับ โดยเฉพาะดอกเดย์บูมนะฮะ ห้ามทิ้งเป็นอันขาดนะ เพราะมันจำเป็นนะในการทำยา ดอกเดย์บูมจะหายากหน่อยนะฮะ เฮ้ย โอ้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  ที่ผมจะไปเกาะลอยฟ้าเพื่อไปเอาบอลลูนสีแดงนะ มาทำรองเท้านะฮะ รองเท้าที่ทำให้กระโดดสูงได้ เพราะในการสู้กับบอสวอล Wall of Fate นั้นเราจำเป็นมากที่จำเป็นที่จะต้องกระโดดให้สูงนะฮะ เพื่อกันไม่ให้ตกลาวานะฮะ เพราะยาก็มีขีดจำกัดของมันอยู่นะฮะ เนี่ยฮะ ดูว่าใช้ยากี่ชนิด เตรียมไปลุย เราคงไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนนะ มันไม่ทันหรอก เพราะงั้น ต้องเตรียมให้ครบนะฮะ ของ เลนเก็บไว้นะครับ จำเป็นมาก เอาไว้ปั๊มตังค์นะ อย่างที่ผมบอก
โอเค เสร็จสักทีชโย
อ่า เป็นไงบ้างพี่ปอน ตกลงลงปลั๊กอินได้หรือยัง
เออลืมลง plugin เลยชิบหาย
เอ้า
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ คืนพระจันทร์สีแดงนะฮะ ถ้าเราฆ่า monster ทั้งหมดนะฮะ จะได้ตังค์มาเยอะพอสมควรประมาณห้าสิบ silver ถึง อาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้นะ อาจจะได้ประมาณหนึ่งโซเลยก็ได้ ถ้าลูกตานี่เยอะๆหน่อยนะ เพราะฆ่าสองตัวก็ได้หนึ่ง silver แล้วอ่ะ มันก็มีประมาณร้อยตัวนะ มากกว่าร้อยตัวอีกเนี่ย ดู เนี่ยกี่ตัวเนี่ยฟันแม่งพัน นะฮะฟันเข้าไปฟันเข้าไป ดาบเราแรงฮะ critical หนึ่งร้อยสิบสี่เห็นไหมฮะ ทีเดียวดับไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ไปโลยมโลกได้ นี่เป็นบ้านเก่าผมนะฮะ อ่ะอย่างนี้เช้าแล้วนะฮะ เอาละได้เวลาไปเกาะลอยฟ้าแล้วฮะ ของสองอย่างที่ต้องเตรียมที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ นี่ฮะ เครื่องวัดระดับความลึกของพื้นนะครับ นี่ craft วิธี craft เออ ใช้ ใช้ทองแดงแปดอัน ไม่รู้อะใช้ทองแดงเงิน แล้วก็ ทองนะฮะ อย่างละสิบอัน โอเค มันน้อยกว่านั้นแหละ ทองแดง ไอ้ทอง ไอ้เงินกับทองอ่ะน้อยกว่าน้อยกว่าสิบอัน
เป็นไงบ้างพี่ผม
อ้าว เจมานะฮะ
กำลังทำ ปล่อยเขาไปเขาเล่น Terraria อยู่ปล่อยเขาไปเถอะ
เออ เดี๋ยวเลย อ่ะ มีเครื่องวัดระดับความลึกแล้วนะครับ
อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ย
สิ่งที่จำเป็นก็คือบล็อกอะไรก็ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บล็อกในการต่อตัวขึ้นไปในเกาะลอยฟ้านะฮะ เอาละ นี่เราก็มาดูวิธีนะฮะ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ เนฟสอง สามร้อยสี่สิบ feet above นะฮะ ก็เราเดินไปตรงไหนก็ได้ เดินไปเรื่อยๆ ด้านซ้ายด้านขวาเดินได้หมดนะฮะ ลองดู เดินไปเรื่อยๆ ถ้าไอ้นี่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เมื่อไหร่ แสดงว่าบนนั้นมีเกาะลอยฟ้านะฮะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เจอสไลด์ก็ฆ่า
เขาทำ ทำเปิดเซิร์ฟเป็นไงบ้างครับ
กำลังลง plugin อยู่
ลง plugin อยู่ เนาะ อันนี้ผมก็อัปเกรดเป็นเถาวัลย์แล้วนะฮะ อ่ะ เจอสไลด์ ขวาดับ อ่า อ่ะ สังเกตไหมนี่หลุมอะไรฮะ นี่เป็นหลุมที่ meteorite ตกลงมานะ นี่นะฮะ meteorite เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะฮะ meteorite เมื่อคือขุดไม่หมด อ่ะ นี่อีกก้อนหนึ่งนะฮะ มันจะสุ่มตกตอนกลางคืนนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วถ้าเราทำลาย Shadow Orb ก็จะมีโอกาสตกอีก ผมตกไปสามรอบนะฮะ รอบหนึ่งตกอีก สองรอบทำไม่ตกนะฮะ โอเค เราก็จะเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ชอบ อ่า นี่นะฮะ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะฮะ แต่ผมไม่เอาฮะ ผมไม่แน่ใจ คือถ้าจะเอาให้แน่นะฮะ มาในไบโอมนี้ครับ ไบโอมความตาย เรียกงี้ดีกว่า เพราะแม่งซากเหี้ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ อ่า เราก็จะมาตรงนี้นะฮะ โอเค ไม่ว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ผมไปรอตรงไหน เออ นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คือตอนเมื่อกี้ผมมาแล้ว มาครั้งหนึ่งแล้ว ก็เลยคิดว่าจะมาให้ดูกัน มาตรงนี้แน่นอนนะฮะ เพราะผมมาแล้ว อ่า แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปฮะ monster ไม่ต้องไปสน ใจมันมันตีเราไม่เข้าอะฮะ
เรียบร้อยโอเค
เป็นไงมั่งพี่ปอนเคลียร์ยัง
เคลียร์ละ
ไม่มีปัญหา
โอ้ยุ่งมากนะฮะฟันแม่ง ต่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆกินสิครับหิวข้าว
หิวข้าว <laughs> หิวข้าว
พี่ปอนยังไม่ได้กินข้าวพี่ปอนไม่ได้กินมากี่มื้อแล้วฮะ
สองละ
สองแล้วนะฮะ แล้วก็ปล่อยเขาหิวไปนะฮะ เพราะเมื่อกี้
แล้วห้าโมงก็จะมีอะไรกันเหรอพี่ปอน
ห้าโมงจะมีกับข้าวมาให้กินบังนะ
อ๋อ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ
มั้ง
เยี่ยหิวแล้วไม่มีตังค์มันก็ไม่ต้องแวะมาหรอก
จริงแล้วพี่ปอนมีตังค์ไหม ไม่มี
ไม่มี
นั่นแหละฮะ
ลอง test เซิร์ฟเวอร์ก่อน
เราก็ต่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะฮะ นี่นะฮะเกาะลอยฟ้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าเราก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีพื้นให้เราเหยียบนะฮะ อ่าเราก็เห็นแล้วนะฮะ
แล้วทำ
เราก็เห็นพื้นของเกาะลอยฟ้าแล้วนะฮะ กด E ครับบึบไปเลย สไลด์ฟันฉวบนะฮะ นี่นะฮะเป็นบล็อกทองนะน่าขุดไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยขุดได้ด้วยโอ้แจ่ม แหลมครับ มากลับที่เดิมนะฮะ อ้าวเวรกรรมแล้วเฮ้ยมันต้องใช้กุญแจทองอ่ะ โอ้ งานงอกครับไม่ได้เอากุญแจทองมา โอ้เดี๋ยว เอาเอาวะ มันคลิปมันก็นานแล้วเอาเอาแค่สอนวิธีมาแล้วกันผมต้องกลับไปเอากุญแจทองอีกนะเนี่ย อ่าเจอฮาร์ปี้ก็ฆ่าซะนะฮะ โอ้ระวังด้วยนะฮะแรงพอสมควร เอาละครับ
อะไรบนการเตะขัดขาด้วยเหรอครับ
สำหรับ สำหรับวันนี้ก็คงเอ้ย สำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรแล้วอ่าในที่สูงๆมันจะกระโดดสูงนิดหน่อยนะเพราะบรรยากาศมันเบาบางแอก นะฮะ วิธีลง ก็ขุดบล็อกลงไปครับเราคงไม่อยากที่จะกล่าวถึงฮาร์ดนะ นานนิดนึงนะฮะ ในตอนลงจะลำบากกว่าตอนขึ้นนิดนึง เพราะมันจะมีตัวกวน อย่างนี้นะฮะ หรือถ้าใคร เออเอาไงอ่ะก็คือถ้าไม่อยากให้พื้นที่มันรกโดยมีเสาโอเบลิสตั้งอยู่ก็ขุดนะสำหรับใครที่ ไม่เคไม่แคร์นะฮะมีเสาตั้งอยู่กลาง พื้นที่ไม่เครียด ถือเป็นอนุสรณ์ก็ warp กลับบ้านเลยครับนี่ใบ warp นะ magic mirror นะฮะยี่สิบ mana นะฮะ warp กลับบ้านได้เลยครับ แต่ผมจะขุดลงไปนะเพื่อไม่ให้มันรกนะฮะ มอนก็ปล่อยมันไปนะสำหรับวันนี้
เอยลองเข้าเซิร์ฟเวอร์ดู
ครับ
อ่า
ไหนอะไรเนี่ย
แล้วพี่ปอนตั้ง port แล้วเหรอ แล้วต้องใช้ฮามาชิป่ะเนี่ย พี่ปอน
ไม่ได้ลงโคโลตี้นี่โคโลเลย
โคโลเหรอ
โอโล
เย้โหดอ่ะ เข้าด้วยเด้ เอา ไอ พี มาให้หน่อย
ยังไม่ได้ครับคารีเซิร์ฟเวอร์
คาริเซิร์ฟเวอร์ เปิด port หรือยัง
หรือยังไงใช้อะไร
เราก็จะขุดลงมาเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึงพื้นดินนะฮะ
โอ้โหอะไรมั่งด้วย
อ่าสังเกตว่าตรงนี้มีสองชุดนะฮะ ใส่ไว้เท่ๆนะ อ่า นี่ก็เป็น เอ่อ แล้วก็วาร์ปกลับบ้านนะ ด้วยใบวาร์ปนะ โชะแล้วเราก็เอาของที่ไม่จำเป็นมาเก็บนะฮะ meteor นะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวค้าไปดูเลยดีกว่า
เฮ้ยไหนบอกจะปิดคลิปตั้งนานแล้วนะเว้ย
<laughs> ติดนิสัยอะพี่บอล
เฮ้ย
มันพูดไม่จบอ่ะ เออ เดี๋ยวค่อยปิด เดี๋ยวค่อยปิด ให้คลิปนานๆก็ไม่เป็นไรโถ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บอกแล้วเรื่อยๆหน่อยก็พัก
มันเหนื่อยหรือยังนะ
ยังไม่เหนื่อยเว้ย เออ
เออเลยมันฟิลแล้ว
นี่ก็เป็นของแรกชิ้นนะครับ แบ็คเลน โอเค ช่างมัน เรามากุญแจทองนะ อยู่ไหนวะ นี่นะฮะ หนึ่งดอก ไป
ล็อกกี้
ไม่ไปให้ดูนะฮะ
เออเลอร์
พอแล้ว เดี๋ยวคลิปยาวนะ ขี้เกียจทำนะ เดี๋ยวมันต้องเปิดคอมทิ้งข้ามคืนไว้ไม่เอานะ ไปเอาเองนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าในกล่องนั้นมีอะไร ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ว่ามีของอย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจก็คือบอลลูนสีแดงนะฮะ
มีอากาศ
มีอากาศเออ
มีอากาศมีอากาศมีอากาศ
เออ ถูกเว้ย มีอากาศ ขอบคุณครับเจครับ มีอากาศนะฮะ
ไป
โอเค อย่างที่เจเขาบอก
ไปดอกกันดีกว่า
มีอากาศนะฮะ แล้วก็ไปดูกันเองนะฮะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบอลลูนสีแดงนะฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ
คือมันมีอากาศแน่นอน